รู้ว่าจะยินดีกับที่เขามีแฟนกัน หรือว่าจะยินดีกับที่เขาได้ไอโฟนเครื่องใหม่ดีตอนนี้สวัสดีนะคะลูกค้าชื่ออะไรกันเอ่ย
ชื่อเมย์
ชื่อเมย์และบอย อันนี้คือเป็น
เป็นแฟน
แฟนกัน คือวันนี้ลูกค้ามาปิดยอดเป็น iPhone 15 Pro Max ค่ะ เครื่องใหญ่สวยมาก ขอสอบถามหน่อยทำไมถึงเลือกเป็น 15 Pro Max เลย
แฟนบอกว่าอยากได้วันเกิดผมก็เลยสั่ง
อ๋ออันนี้คือแฟนผ่อนให้ด้วยใช่ไหม
ใช่
แกคนมีความรักมันดีอย่างนี้นี่เอง คือถ้ามีแฟนแล้วก็มี iPhone ใช้ด้วย แล้วคืออยากถามว่าแล้วทำไมถึงเลือกมาผ่อนกับทางร้านเราเอ่ย
เห็นว่ามีหน้าร้านแล้วก็ดูรีวิวไปเยอะมากดูหลายร้านค่ะ
ดูหลายร้านก็เลยเลือกเป็นร้านเราเพราะว่ามีหน้าร้าน
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็รีวิวดีมากของแถมเยอะ
ของแถมเยอะด้วยแล้ววันนี้ลูกค้านะคะ request เป็นของแถมสีม่วงด้วยที่ไข่มุกมาจัดให้เป็นสีม่วงไปเลยหนึ่งเซตนะคะ มีอะไรอยากบอกไหมคนที่แบบเขาแบบลังเลจะผ่อนกับร้านเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ยอมผ่อนสักทีอยากบอกอะไรเขาไหมพูดกับกล้องได้เลย อนุญาตให้พูด
เริ่มผ่อนที่ Salmon Phone ได้เลยค่ะได้ของจริงแล้วก็มีของแถมเยอะมากแอดมินใจดีมากในไลน์ค่ะ
แล้วคุณแฟนล่ะคะมีอะไรอยากบอกแฟนไหมไหนๆก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วอยากจะอวยพรอะไรแฟนไหม หรือว่าเราอยากจะแบบขอบคุณอะไรเขาไหมอนุญาตให้ขอบคุณออกสื่ออนุญาตให้หวานออกสื่อหรือว่า
ขอบคุณค่ะบอกอีก5 ปีกว่าจะ10เลย
เอ้ย อีก5 ปีขอไอโฟนใหม่นะไม่รู้ว่าจะยินดีกับที่เขามีแฟนกัน หรือว่าจะยินดีกับที่เขาได้ไอโฟนเครื่องใหม่ดีตอนนี้ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ